สวัสดีจ้า ครัวนายกต้อมวันนี้เราทำเมนูผัดเปรี้ยวหวานและเรามาดูส่วนผสมกันเลยจ้า ส่วนประกอบที่สำคัญสับปะรดภูแล หมูตับมันหมู แตงกวา มะเขือเทศหอมหัวใหญ่กระเทียมหอมผักชีและที่สำคัญซอสมะเขือเทศเรามาทำกันเลย มะเขือเทศหั่นแบบนี้จ้ะเอาดู ต่อไปหั่นสับปะรดภูแล หั่นเลย หั่นแตงกวาเอาหั่นเลย หั่นเสร็จเรียบร้อยมาผัดกันเลย ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่กระเทียมลงไป ใส่หมูลงผัด ผัดให้สุก ใส่ตับ ผัดให้สุกต่อไป ใส่แตงกวาหอมหัวใหญ่สับปะรดลงไป ผัดต่อไป ใส่ซอสหอยนางรม ใส่น้ำตาลทราย ใส่ผงปรุงรส ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซอสมะเขือเทศ พอทุกอย่างเริ่มสุกใส่มะเขือเทศลงไป ผัดทุกอย่างให้เข้ากันให้สุก ผัดสุกแล้วเตรียมเสิร์ฟเลย ชวบเสร็จแล้วเทพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า โรยผักชีโรยหน้าเพื่อความสวยงาม เอาเสร็จแล้วกินกันเลย เอาอ้ำ